ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องของ ZSOFT Hub ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการลงตัวรัน KRNL นะครับ ขั้นแรกเราต้องลง Skibidi ก่อนนะครับ เข้ามาที่เว็บนี้ได้เลยแล้วก็กดดาวน์โหลด Skibidi นะครับ ก็กดจนกว่าจะได้นะครับ เพราะว่าอาจจะมีโฆษณานิดนึงนะครับ ก็ให้ปิดทิ้งไปได้เลย ตรงนี้กดไปต่อครับ เอาละรอโหลดสักครู่ครับ กดอนุญาตครับ โอเค กดปิด เอาละครับ ตอนนี้เราโหลดโปรไฟล์มาแล้วเรียบร้อยให้เราไปที่ Setting นะครับ เมื่อมา Setting แล้วก็การจัดการ VPN และอุปกรณ์นะครับ เหมือนเดิมเลย กดเข้ามาครับ กดติดตั้งครับ ใช้รหัสเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ ติดตั้งด้านบนครับ ติดตั้งอีกครั้งหนึ่งครับ เสร็จสิ้นนะครับ เอาละครับ หลังจากที่เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเจอหน้าแอป Skibidi Tech อยู่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดเข้าไปได้เลยครับ เพื่อที่จะเข้ามาโหลด KSign ในนี้นะครับ ก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ หาคำว่า KSign ของเวียดนามนะครับ ตรงนี้นะครับ KSign เวียดนาม กด Get ไปได้เลยนะครับ รอสักครู่ก็จะมีโฆษณาเล็กน้อยเหมือนเดิมนะครับ กดเสร็จสิ้นแล้วก็ปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ โอเค อันนี้ได้แล้วนะครับ กดติดตั้งไปได้เลยนะครับ จากนั้นกลับไปดูด้านหน้าครับ แล้วก็รอจนกว่าแอป KSign จะติดตั้งเสร็จนะครับ แล้วเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วให้เรากลับไปที่ Setting เหมือนเดิมครับ จะเจอโปรไฟล์ด้านล่างที่เราเพิ่งลงไปเมื่อกี้ เวียดนามด้านล่างนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ กดเชื่อถือนะครับ ในขั้นตอนนี้ก็ให้ไปรีเครื่องแล้วก็ทำตามขั้นตอนให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปรีเครื่องกันดีกว่าครับ และเมื่อรีสตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้กลับเข้าไปที่แอป Skibidi นะครับ ในขั้นตอนนี้เราจะมาเอาใบ Certificate นะครับ ก็ให้กดไปที่ด้านล่างตรงกลางนี้ได้เลยนะครับ ที่ผมวงเอาไว้ให้ ก็อาจจะมีการคั่นหน้าโฆษณาเล็กน้อยเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็ให้ทำการกดเสร็จสิ้น ถ้าเข้าแอปไหนก็ปิดทิ้งไปได้เลยนะครับ โอเค กดเสร็จสิ้นด้านมุมบนซ้ายครับ และกดอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ ในนี้ก็จะมีใบ Certificate ของหลากหลายที่เลยนะครับ แต่วันนี้เราจะเลือกใช้เป็นตัวนี้ครับ ให้กด Get ไปได้เลยนะครับ มีหน้าคั่นเหมือนเดิมนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ และกดอีกครั้งหนึ่งครับ อันนี้คือได้แล้วนะครับ ก็กดเปิดในครับ หลังจากนั้นบันทึกไปยังแอปไฟล์ครับ เลือกไปที่ iPad ของฉัน ในขั้นตอนนี้จะบันทึกตรงไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราสะดวก โอเค เราไปดูกันครับ ไปที่ล่าสุดนะครับ การเข้าล่าสุดจะเป็นการเห็นไฟล์ที่เราโหลดเข้ามาล่าสุดนะครับ จากนั้นให้เรากดแตะไปที่ไฟล์ zip 1 ครั้งครับ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟล์แตกออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เข้าไปที่โฟลเดอร์ได้เลย ก็จะมีหลากหลายนะครับใบ Certificate ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ กลับไปที่แอป KSign ครับ ไปที่ Setting ครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เลือกไปที่ Certificate กดเครื่องหมายบวกมุมบนขวาครับ เลือกไปที่ Import KSign File นะครับ แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ที่เราแตกไว้เมื่อกี้นะครับ กดเข้าไปเลื่อนลงมาด้านล่างครับ ให้เลือกมาที่คำว่าเวียดนามตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเค เสร็จแล้วนะครับ นี่คือการลงใบ Certificate เรียบร้อยแล้วนะครับ กดไปที่ Library ครับ Import from File ครับ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการลงไฟล์ .ipa นะครับ ซึ่งเรายังไม่ได้โหลดมา แต่ผมจะพาไปโหลดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลิงก์จาก MediaFire นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแนบเอาไว้ให้นะครับ ก็ให้ทำการกดดาวน์โหลดได้เลย กดบันทึกครับ และกดบันทึกไปยังแอปไฟล์นะครับ รอจนกว่าจะโหลดเสร็จนะครับ และเมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดเปิดในครับ บันทึกไปยังแอปไฟล์ อันนี้ก็เลือกไว้ที่ใน iPad ของฉันก็ได้นะครับ กดบันทึกมุมบนขวาครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราได้ไฟล์ตัวเกมซึ่งเป็นไฟล์ .ipa มาแล้ว ให้เราไปที่ Library เหมือนเดิมครับ กดบวก Import from file เหมือนเดิมที่เราสอนไปเมื่อกี้นะครับ ทีนี้ก็เลือกไปที่ไฟล์ .ipa ได้เลยครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ติดตั้งเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กดแตะเข้าไปเลยครับ กด Sign and Install ครับ และขั้นตอนนี้ให้เลือกไปที่ Start Signing ด้านล่างนะครับ และรอสักครู่ครับ โอเค ตอนนี้ทาง KSign กำลังทำการลงให้เรากดติดตั้งครับ และรอไปเหมือนเดิมครับ โอเคครับ มาแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย กลับไปดูด้านหน้าครับ ตอนนี้ก็กำลังมีตัวเกมกำลังติดตั้งนะครับ มาแล้วนะครับ ตัวเกมของเรากดเข้าไปได้เลยครับ ก็เช่นเคยนะครับ เข้าครั้งแรกก็ให้ทำการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอตัดไปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นก็เราเข้าไปที่แมปที่เราอยากเล่นได้เลยนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีตัวรัน KRNL อยู่ด้านบน เขาก็จะให้เราใส่คีย์นะครับ ก็ให้เรากด get key แล้วก็เอาลิงก์นี้ไปใส่ในเว็บเบราว์เซอร์ได้เลยนะครับ ก็ให้เราทิ้งลิงก์เข้ามาได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้ผมได้ทำการกดข้ามโฆษณาไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ มันก็จะข้ามมาหน้านี้เลย ก็ให้ทุกคนกดข้ามโฆษณาเหมือนตอนที่เราไปเอาคีย์ของ Delta X เลยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการ copy key เข้ามา แล้วก็นำมาใส่ path ลงตรงนี้นะครับ อนุญาตให้วางครับ กด Verify Key ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการใส่คีย์ของ KRNL นี่คือผมทดสอบให้ดูนะครับว่าใช้ได้จริงแล้วก็เข้าได้นะครับ สามารถใส่คีย์แล้วก็ใช้ได้ปกตินะครับ ในคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เดี๋ยวตัวรัน Delta X มาจะทำการอัปเดตให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ